นินทาพ่อนินทาแม่
น่าสงสารแม่ตอนหลังลูกก็น่าสงสาร
อืม
ลูกมันป่วยแม่มันอยากให้ช่วยตัวเองน้องไปถามว่าช่วยตัวเองแง่ไหนมาบอก ทำไมลูกชอบร้องเพลงนี้อ่ะเพราะว่าจีไปเจออ่ะภาษาป้ามันแปลว่าอวัยวะเพศ ป้าบอกว่าจีไปเจอแปลว่าจิ๋ม
พี่น้องสี่สวัสดีครับ ใครรักคุณพ่อยกมือ ใครรักคุณแม่ยกมือ
ไอ้นี่ไม่รักพ่อ
อ้าวไอ้จิ๋วไม่รักแม่ ไม่ไม่ทันแล้วเขายกข้อสองแล้ว
ถ้าพ่อกับแม่จมน้ำจะช่วยใครก่อน
ช่วยพ่อ
งามไม่ตายนะ
มึงเล่นมาดูมาก็ด่ามึงก็ยังจะเล่น
ใครรักคุณพ่อบ้าง เวอร์
พูดออกมาพูดแรงออกมา
ใครรักคุณแม่บ้าง เวอร์ ใครชอบนินทาบ้าง
ใคร
และนี่คือรายการเล่าเข้าตา
พูดออกมามาแรงออกมาเราพูดออกมาสิ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เรื่องของพวกเราขายไปหมดชีวิตแล้ว ต่อไปจะเป็นเรื่องของคุณพ่อคุณแม่พวกเรา ในเล่าเข้าตาตอน นินทาพ่อนินทาแม่
เอาปอยปอยก่อนเอง
อ่า
นินทาพ่อหรือนินทาแม่
นินทาพ่อ
โอเค
อ่า
เรื่องพ่อผมเยอะ คือปอยเรียนที่แสงทองวิทยาคือโรงเรียนที่หาดใหญ่มันจะเลิกประมาณสี่โมงเว้ยสี่โมงครึ่งอะไรเงี้ยมึงมองอะไร
เอา ไม่กูมองอะไร
พี่มองมองไปทางนู้นอ่ะ
มอง มองมึงอ่ะ
อ๋อ โอเค
อ่าแล้วมันยังไง พ่อมึงทำไม
อ่ะยังไงต่อ
เวลามันจะเลิกประมาณนี้ทุกวันแต่ว่าบอยก็มีแบบเรียนพิเศษบ้างอะไรเงี้ยเรียนพิเศษมันจะต่อเวลาไปประมาณแบบห้าโมงกว่าๆแล้วคือปกติทุกครั้งป้าก็จะมารับตอนสี่โมงใช่ป่ะพอมันมีเรียนพิเศษเวลามันจะเลิกไม่เท่ากันบอยก็จะต้องเดินไปหลังโรงเรียนเพื่อไปโทรศัพท์หยอดหนึ่งบาทอะตู้เขียวๆเออโทรหาป้าบอกให้ป้ามารับหน่อยอะไรเงี้ยมีวันหนึ่งก็เรียนพิเศษเรียนเสร็จแล้วโทรหาป้าก็ก็คุยกับป้าฮัลโหลป้าเออมารับหน่อยอะไรเงี้ยป้าก็บอกโอเคลูกเดี๋ยวป้าซ่อมอีกสิบนาทีเดี๋ยวออกเลยโทรเสร็จก็ไปยืนรอหน้าโรงเรียนห้าโมงก็แล้วห้าโมงสิบห้าก็แล้วห้าโมงครึ่งก็แล้วห้าโมงสี่สิบห้าก็จะหกโมงแล้วพอก็จุดแม่ทำไมมันนานจังวะก็เลยเดินกลับไปโทรหาป้าใหม่กดกดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด แล้วป้าก็รับฮัลโหลป้าป้าบอกเอ้า ลืมแล้วนี่ลูกเออเออเดี๋ยวไปเลย
ไม่ทุกวันเนี้ยปอยยังไม่กลับมาเลยนะ ยังยืนอยู่เล่นอยู่เลยนะ
แค่ได้ยินเสียงก็เอ้า
โอเคปลาไหล
ปลาลายทุกอันน่ะ หลังจากเนี้ย
แต่ป้านี่เป็นสายลึกตอนนั้นประมาณปสามปสี่แล้วก็อาบน้ำป้าเขาก็คงกลัวลูกจะเกิดอันตราย
อืม
ก็เลยเข้าไปอาบน้ำป้าก็อ้าวอาบน้ำป้าก็เข้าไปป้าล็อกจากข้างนอก
จิ๋วอยู่ในห้องน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนป้าล็อกจากข้างนอก
อ่า
อ่าอาบเสร็จแล้ว เอ้า ป้า ยืนอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ
จริงเหรอ
จะเอาแป้งสีฟันแงะอะไรก็ได้แบบป้า ตะโกนแบบกลัวตายอยู่ในห้องน้ำจนเป้าเป้า
ลืม
ป้าลืมลูกป้าขอโทษ ป้าท้าย
ก็เล่าเรื่องดีๆของมาม่าบ้างก็จะไม่เล่าเรื่องอะไรหลายๆให้กับใครอ่ะถามงี้ก่อนเวลาทุกคนขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นไปอ่ะนั่งไหม
นั่ง
ถ้ามีให้นั่งก็
นั่ง
ปล่อย
นั่ง
เออถ้า
นั่ง
เออแล้วยิ่งอย่างผู้ชายอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วมีที่ว่างอยู่แต่มีผู้หญิงยืนอยู่ก็จะไม่นั่งใช่ป่ะแต่ถ้าคุณไปขึ้นรถไฟฟ้ากับแม่คุณเขาจะตะบี้ตะบันให้เราไปนั่งให้ได้
มีก็นั่ง
ให้เราปาดหน้าผู้หญิงทุกคนที่เราเห็นหน้าตาจิ้มลิ้มตัวเล็กแค่ไหนไม่สนกูต้องเอาลูกชายกู ไปนั่งตรงนั้นให้ได้
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ทุกวันนี้ทำไมขึ้นก็ยังเป็นก็ยังเป็นอยู่แต่ดีที่ไม่ค่อยได้ขึ้นแล้วแต่ถ้าขึ้นก็ยังเป็นอยู่คือถ้าเราขึ้นไปรถไฟฟ้าไปเองอ่ะเราก็เข้าไปแล้วเราก็จะยืนแบบใส่หูฟังแล้วก็คือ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 เอ้ยเท่ๆไปเท่ๆไปแต่ถ้าไปกับม้า ปอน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  นั่งเร็ว นั่งอะไรมา ไม่ไม่เป็นไร นี่น้องเขาก็อยู่ น้องเขาก็อยู่ น้องน้องนั่งได้อ๋อไม่ค่ะอีเหี้ยมึงก็นั่งไปสิ
ไม่อยากนั่ง
นั่งลงไปสิ อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หม่าม้าห่วงเรามากหม่าม้าดี
เนื้อหาด่าล้วนๆ
ต้องว่ามีอันนึงเรื่องม้าเนี่ยเป็นแชท สั้นๆม้าเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูซีรีส์เกาหลีมากจนล่าสุดม้าเขาดูเรื่องชื่อเรื่อง
อืม
The Good Bad Mother
เอ อ
อ่า
มันทำไม
ม้าเขาก็ไลน์มาดูแม่ดีแม่ร้ายหกตอนแล้วก็ถามสนุกไหมแม่ดีแม่ร้ายม้าบอกสนุกน่าสงสารแม่ตอนหลังลูกก็น่าสงสาร
อืม
ลูกมันป่วยแม่มันอยากให้ช่วยตัวเองน้องไปถามว่าช่วยตัวเองแง่ไหนม้าบอก
แม่ครู
แม่ดีแม่ร้าย
แม่แม่กูนี่แหละที่เป็นแม่ดีแม่ร้าย จบแล้วแค่นี้สั้นๆ
อืม
ของของเจ๊ของเจ๊มี
อ่ะ
ป้าเนี่ยเขาเป็นคนที่เพื่อนเยอะชื่อเสียงเขาในหาดใหญ่ก็เรียกว่าไม่ใช่เล่น
อืม
แพรวพราวแพรวพราว
ๆแพรวพราวใครๆก็รู้จักเฮียอมรินทร์
อืม
อืม
ก็คนก็จะทักเขาเยอะแล้วมีอยู่วันหนึ่งมันมีคนแบบเหมือนขับขับรถผ่านหน้าบ้าน ป้าเขานั่ง
จำได้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
ป้าเขานั่งอยู่หน้าบ้านเฮียป้าโอ้ อะหันมาใครวะ ไม่ชอบเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลย แล้วมีมีอยู่ครั้งหนึ่งก็เหมือนกันตอนนั้นเดินอยู่ในงานเป็นแบบเหมือนงานวัดงานอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นงานเสียงตึงหน้าบ้านแล้วก็มีแบบคนรู้จักป้าเขาเดินมาคนนี้รู้จักแล้วแล้วป้าเขาจะทักกันอ้าวเฮียแล้วเขาไม่เขาไม่เห็นป้า ป้าก็เลยต้องเสยผม
เซ็นเทันไหม
เห็นเห็นเห็น อ้าวเยอะ ก็เรียกว่าคนรู้จักเยอะ
เออ
เออ
อืมคนรู้จักเยอะ
โอเค
อ่า
โอเค
ข้อนี้
ปอยมีปอยมีเรื่องหนึ่ง
อ่ะ
คือมันเป็นเรื่องของการไปญี่ปุ่นครั้งแรก
อืม
คนเราปกติไปญี่ปุ่นครั้งแรกก็จะเก็บความประทับใจโดยการถ่ายรูปหนักหน่อยชอบมากหน่อยอาจจะแบบว่าอะไปปริ้นรูปมาแล้วก็ใส่โฟโต้อัลบั้ม
อันนี้หนักแล้ว
<laughs> ของ
อันนี้ก็หนักแล้ว
อันนี้หนักมากเลยของแม่เรามีรูปประมาณ
เออ
ห้าหก รูปปริ้นแปะไวนิล <laughs> ขนาดสองเมตรคูณหนึ่งเมตร
อันไหนตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหนสองเมตรคูณหนึ่งเมตร
อาจจะเอ้ยอาจจะไม่สองเมตรคูณหนึ่งอาจจะสองคูณสอง
เออ
สูงสองยาวสอง แม่อยู่ข้างๆเตียง
ก็เป็นไวนิลแบบนึกออกไหมกราฟิกแบบซากุระ
เออ
อ่าแล้วเป็นหกรูปอ่ะแล้วตอนแรกที่เห็นแล้วแบบ อะไรวะเนี่ย อยากให้ทุกคนเห็นภาพนั้นมากอ่ะ
เออ
แต่ม้าเป็นคนที่ทำศิลปะอะไรสวยหมดสวยหมดทุกอย่างยกเว้นอันเนี้ย <laughs> ยกเว้นอันเนี้ยแต่ว่าทำไมมีอันนี้อันเดียวไวนิลอันนี้อันเดียว
เป็นจุดเรียกว่าจุดผิดพลาดในชีวิต
เออ อืม แต่คนเราไม่เคยทำผิดคือคนไม่ทำอะไรเลย
อ่า
อืม
อืมอันนี้ม้าก็ทำผลงานมาเยอะมันก็ต้องมีอันผิดพลาดกันบ้าง
ใช่ อ่ะ
โอเค
แม่ดี
โอเค
ม้าติดเกมด็อกเตอร์มาริโอ เกมด็อกเตอร์มาริโอเนี่ยนะน้องๆหนูๆลองไป search ดูด็อกเตอร์มาริโอในเครื่องเกมบอยถ้าใครเคยเล่นนะสูตรของม้าที่ม้าเล่นก็คือเลเวลสุดยี่สิบความเร็วสูงสุดแล้วก็ปิดเพลงเพื่อที่จะให้สมาธิพุ่งสูงที่สุดม้าไปเกือบสามสิบได้
อ่า
ต่อเนื่องไปเลย
ต่อเนื่องไปเลยไม่ตายเลยก็คือเกมมันก็คือมันจะมีเม็ดยาลงมาทำลายพวกไวรัสเลเวลยี่สิบเนี่ยคือขวดโหลเนี่ยเต็มก็คือลงมาแล้วมีเวลาไม่ถึงหนึ่งวิในการที่
ในการพลิก
จะปุ๊บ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 ให้มันให้มันลงซึ่งม้าทำอย่างเงี้ย
เออ
จนหมดได้แล้วไปเลเวลยี่สิบเอ็ดมันจะเต็มกว่ายี่สิบก็หมดได้ก็หมดก็หมดก็หมดเล่นจนนิ้วล็อกเข้าโรงพยาบาลขอบคุณค่ะ
มันเป็นยังไงเหรอตอนนั้นอะ
บวม
จริงเหรอ
นี่นิ้วโป้งเพราะว่านี่นิ้วโป้ง
สองข้างเลยวะ
นี่ ข้างเดียว แต่ว่าอีกข้างหนึ่งก็กำลังจะไปแล้วแต่ว่าแบบเหมือนกลับมาแล้วก็เหมือนมาบอกว่าเออเนี่ยม้าแบบม้าเจ็บนิ้วอะไรเพราะ
อืม อืม
เนี่ย
ว่าเล่นเกม
อืมแล้วใครจะโดนบ่นว่าอย่าเล่นเกมเยอะพวกเรา ทั้งที่ตัวเองเล่นจนนิ้วล็อก
ขอเล่าเรื่องเรื่องต่อจากกอไอ้ด็อกเตอร์มาริโอเนี่ย
อ่า
วันนั้นก็อยู่ชั้นสองกันที่บ้านแล้วก็มันจะมีคนที่สนิทกับเราเขาชอบมาที่บ้านชื่อมาอีทด้วยมาอีทก็เปิดประตูเข้ามาในห้องนอนแล้วก็ถามพี่หมีทำอะไร มานั่งอย่างนี้ อ๋อซักผ้า
คือม้า
ไม่รู้ว่าเขามา
รู้ว่าเขามาแต่ตะโกนว่าซักผ้าหรือตะโกนว่ารีดผ้าสักอย่าง
คือ คือไม้จะไม่เปิดประตูเข้ามาแต่ว่าไม้อีทเหมือนตะโกนมีเสียงตะโกนเข้ามาแล้วม้านั่งเล่นอยู่อะพี่หมีทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยอ๋อซักผ้าอยู่ แล้วไม่รู้ว่าเขาเข้ามาแล้วอ่ะเดินกันดังไปอ้าวอีท เล่นเกมจ้ะ
ไอ้เหี้ยที่เรื่องที่เล่าเล่านี่เก่าๆทั้งนั้นเลย
แล้วมาจะมี ทำไมไม่มีป้าเลยวะ แล้วมาจะมีที่ประจำของมาตอนอยู่บ้านหลังเก่าอ่ะก็คือจะนั่งอยู่ตรงหลังโต๊ะทำงานก็หันหน้าเข้าทีวีใช่ป่ะแล้วก็นั่งเก้าอี้เก้าอี้พลาสติกสีขาว
อืมแบบพิงได้อะ
เออพิงได้เวลาพวกเรานั่งเก้าอี้พวกนี้ตอนพวกเราเด็กๆยังแข็งแรงกันพวกเราก็ชอบนั่งแล้วมันแล้วก็ยกสองขาหน้าขึ้นมาแล้วก็นั่งแบบเออพยายามหาจุดถ่วงแล้วก็นั่งแบบเออให้มันแบบดึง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 ก็ดึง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 แล้วม้าเห็นม้าก็จะอย่านั่งสองขาอะไรอย่างเงี้ยเออวันนั้นม้าก็นั่งเล่นด็อกเตอร์มาริโอเก้าอี้เนี่ยเล่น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 ทุกคนก็ทำอย่างอื่นไปทำทำได้ยินเสียงบรัม
เล่นอะไรเออ เออ
<laughs> สักพักเป็นมือมับ ขึ้นมา บอกแล้วใช่ไหมอย่านั่งเก้าอี้สองขา ทำไมมาคว่ำลงไปมานั่งสองขาอ้าวเฮ้ยอ๋อมานั่งขาเดียวแล้วก็คว่ำลงไป
ก็เลยอย่านั่งสองขา
เออก็ ไอ้นี่นั่งนี่หนึ่ง step แล้วก็ นี่ ได้สอง step บอกเลยนั่งสองขาอาเรามานั่งกี่ขาขาเดียว แล้วก็ด็อกเตอร์มาริโอนิ้วล็อกแล้วก็บึ้ม
โอเคเล่าเรื่องป้ามากนึกอยู่แล้วว่าป้ามีอะไรก็นึกได้ว่าเรื่องนี้ล่าสุดบ้านเราไปญี่ปุ่นทั้งบ้านหกคนนั่งเครื่องบินไปด้วยกันแต่ว่าตอนที่ซื้อตั๋วเครื่องบินมันเหมือนซื้อแยกกันอะไรเงี้ย
อืมที่นั่งมันไม่ได้ติดกันอืม
เออ เออที่นั่งมันก็เลยแยกกันไปแต่ว่าน้องปายป้าม้านั่งด้วยกันแล้วก็เจ๊ปามปอยแล้วก็กอโดนไปอีกที่หนึ่งอ่ะเราเป็นลูกไงเราก็เลยต้องนั่งกลางที่เป็นพ่อแล้วก็แม่เพื่อนต้องดูนะ
อืม แยกไปอืม
อืม
แล้วก็แอร์โฮสเตสเขาก็บริการอ่ะเขาก็มาเสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟอาหารเรื่อยๆซึ่งนั่งสายการบินการบินไทยแอร์โฮสเตสก็ต้องพูดภาษาไทยถูกป่ะแอร์โฮสเตสเขาก็เดินมาถามป้า
อืม
รับชาหรือกาแฟดีคะถามป้าป้าหันมาหาน้องไป ขอความช่วยเหลือ แล้วน้องไปก็ต้องแบบกินชาหรือกาแฟ กาแฟ กาแฟ โอเค อ่ากาแฟเดินไปเดินมาเอาหมี่ซั่วหรือว่าเอาข้าวดีคะ ต้องไปว่าเอาหมี่ซั่วหรือข้าวหมี่ซั่วหมี่ซั่วโอเคหมี่ซั่วแล้วก็นั่งเครื่องบินก็มีจอใช่ป่ะฝั่งนู้นอ่ะเขานั่งดูเป็นลูกโลกแล้วเครื่องบินบิน อ๋ออยากดู ต้องเปิดหานั่งนั่งไป อยากฟังเพลงอ่ะ เมนูเป็นภาษาไทยหมดเลยในขณะที่ม้าดูมินเนี่ยนดูโอ้โห ฟังเอลตันจอห์นโอ้โหมีซั่วขนมปังสองลูกโอ้กินมันเอาชาหรือกาแฟดีคะ กาแฟ กาแฟค่ะ
แล้วป้าเวลาพูดเสียงจะเป็นอย่างเงี้ยพูดจะใต้ใต้นะ
เออแบบกาแฟ จนขาขากลับเป็นเจ๊ปามใช่ไหม
เออเอากลับเป็นเจ
ป้าทำไหม
ทำ ทำเหมือนกัน
โอเค
โอเค
จบแล้ว
นินทาป้า เล่าเรื่องที่เป็นการชื่นชมบ้าง
เออ
พวกมึงอะเล่าแต่
ก็เลยจะเล่าเรื่องปลาอีก
เอาเล่าก่อนนะ
ตอนเด็กๆเราชอบตอนที่เรื่องปิดเทอมใหญ่ใจว้าวุ่น
ปิดเทอมใหญ่หัวใจ
หัวใจว้าวุ่น
เออปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่นออกมาน้อยหน่าเขาร้องเพลงจีนใช่ไหม
ว้าวุ่น เออ
วอยังชี้คันนี้แล้วเราร้องกันทั้งวันเลยตอนนั้นแล้วน้องวายก็ร้องจีไปเจอ
เออเออเออ
เยอะนี่ก็ร้องตลอดแล้วน้องวายก็สังเกตว่าป้าเขาไม่พอใจทุกครั้งเวลาร้องเพลงนี้เว้ยแบบจะหงุดหงิดอะไรเงี้ยจนมีครั้งหนึ่งป้าเดินเข้ามาทำไมลูกชอบร้องเพลงนี้อ่ะน้องวายว่าทำไมอ่ะเพราะว่าจีไปเจออ่ะภาษาป้ามันแปลว่าอวัยวะเพศ คือน้องวายไม่รู้อ่ะน้องวายจำไม่ได้ว่าคำเต็มๆมันคืออะไรแต่ป้าเดินบอกว่าท่อนนี้มันแปลว่าอวัยวะเพศ จนน้องวายแบบหัวเราะ วิ่งขึ้นไปหาเจ้าบ่าวเจ้าบ่าว ป้าบอกว่าจีไปเจอแปลว่าจิ้ม แล้วป้าเขาดุเราอยู่ ไอ้กูหัวเราะ หัวเราะจนบ้า
ปอยชอบร้องเพลงออฟปองศักดิ์ แล้วก็มันมีเพลงชื่อเพลงว่าแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจมั้ย
ทะลุ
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 แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจเธอเป็นของเขาก็รู้ก็เข้าใจดีแต่ว่าถ้าเธอนาทีเฮ้ยมันเพลงเดียวกันใช่ไหม
คนละเพลง ฉันเหมือนคนที่เดินจะแทงล่างแล้วมันทะลุ
เออใช่ เออ
ฉันเหมือนคนที่มีกำลังเกิดแรงจะเดินจะลุกจะเดินไป
คนที่เดินจะ เอ้ย เฮ้ย มึง มึงคอก่อน
ลิ้นเปี้ยไอ้เหี้ยไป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 
ไอ้เนี่ยมึงฉันเป็นคนที่ฉันจะแทงข้างหลังแล้วมันจะรู้ถึงหัวใจให้ฉันมีชีวิตต่อไปยังไงไม่มีอีกแล้วกับเธอไม่มีเหลือสักอย่างปิด ร้องไม่ได้ห้ามร้องตอนนี้
อ้าวพูดกันว่าอยากตาย
ไม่ได้
แอ
ก็เดินเดินออกมาจากหลังบ้านเลยถ้าร้อง
แล้วป้า ร้องเพลงจะทันจังหวะนะแต่ไปทันเอาห้องหลังตลอดไม่รู้เป็นอะไรสมมติมันทำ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 แล้วก็มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้จิ๋วจิ๋วสมมติจิ๋วเป็นคาราโอเกะแล้วจิ๋วลองร้องแล้วก็เป็นป๋า
โอเค
นะ
มอ เธอเช้าเธอสวยฉัน
มอ งเดินเท้าเดินด้วยจึงได้มอ
หากเธอไม่สวยฉันจะ
ง หมาเดินมาร้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วหมาก็
แล้วแล้วม้าเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยเดินมาหมอ
อ่ะ
เธอเช้าเธอสวยฉันจึงได้
จังหวะ
มา
หมอ
มาก็มองหมาก็ มองไป ไปแล้วไปแล้ว
คือม้าเขาเป็นคนร้องเพลงเก่งร้องเพลงตรงจังหวะร้องเพลงเพราะอ่ะเออ
ปลาก็ตรง ตรงอื่น
ตรงไหน ตรงไหน
ตรงอื่น
ปอยติดเพลงเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าหมดแก้วของมาคินสันเนี่ยท่อนหนึ่งมันจะมีท่อนที่เขาแบบลีดเสียงสูงแบบร้องเสียงสูงมา
แรป
แล้วท่อนสุดท้ายมันจะเป็น พอร้องเดี๋ยวเอากระมังป้อง
เอากระมังตีหัวปอยเหรอ
อีก ไม่กล้าร้องอีกเลย เราไปฟังได้เพลงหมดแก้วของมาคินสัน
ขอขอขอเรื่องหนึ่ง ม้าม้าคือไอการทำท่าอย่างเงี้ยทำท่าแบบ
เริ่มมาจากมา
คนริเริ่มมันคือม้า
The original
ใช่ ซึ่งมันใช้กับสถานการณ์แบบ
ถ้าปลาเล่นมุก
เออแบบไม่ตลกหรือว่าแบบเขาทำอะไรก็ไม่รู้อะแก
เออ
อะไรอย่างนี้ แล้ววันนั้นเจ๊ไปกับม้าไปเต้นแอโรบิกซึ่งการเต้นแอโรบิกอะมันอยู่ตรงข้ามแบบศาลพระภูมิอะเออแล้วพอเต้นเสร็จแล้วเราก็เดินข้ามถนนมาแล้วก็ไหว้ศาลพระภูมิพวกเราไหว้กันแล้วแบบเขาก็เดินมาเขาก็ไหว้แล้วก็ยิ้มยิ้มแล้วพวกเราก็ยิ้ม เก้อกันอะยิ้มแบบอ๋อ แล้วหันมามองหน้ากัน
มาด้วย
หันมามองหน้ากันไม่ใช่ศาลพระภูมิจ้า
ไม่ได้ไหว้แกจ้า
ไม่ใช่จ้า
โอเค
อ่าโอเค ม้าขอมาต่อเนื่องคือเป็นคนที่แบบไม่รู้นะ ไม่รู้ยังไงเมื่อก่อนกินแตงโมใช่ไหมแตงโมเป็นชิ้นน่ะกินเออแล้วชอบแบบกินกินกินแล้วก็มีเม็ดแตงโมอยู่ในปากเล็งก่อนเล็งคนไหนดีวะหัวปอย
อืม
ไม่พ่นใส่ พ่นใส่คนอื่นนะ
ใส่ไม่ดีเลย
แล้วไม่ใช่แค่หนึ่งครั้งหลายครั้งที่กินเม็ดแตงโม
มีอะไรเล่าไหม
คิดไม่ออกเลยวะไอ้เหี้ยไม่คิดไม่ออกเลยวะ
จริงๆป๋ามีเยอะ
เออป้ามีเยอะแต่คิดไม่ออกอะ
ฟ้านะ
โอ้ พูดเก่านี้นะ
เรื่องอะไร
ตอนนั้นอยู่บ้านเก่าแล้วประมาณว่าแบบ
บ้านมัน บ้านมันรกวะ
เออบ้านมันรก
ของหาย
เออของหายแล้วคือปอยทำของหาย
เออ
ทุกคนก็ต้องมาช่วยกันหามันเป็นของสำคัญทุกคนก็ขึ้นมาชั้นสองก็ช่วยกันหาของอยู่ๆป้าก็พูดขึ้นมาป้านะไม่เคยนะทำของหายแบบนี้นะป้าจำได้หมดนะเออแล้วป้าก็บอกว่าเอาแล้วสายไฟเมื่อเช้าอ่ะที่ป้าไปคืนลูกค้าหายไปไหนอ่ะแล้วป้าก็ <laughs> อันนั้นอันนั้นป้าทำงานลูกป้าทำงาน
ทั้งผัวทั้งเมีย
ก็เหมือนแบบเหมือนว่าเออฉันโตแล้วฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วฉันอยากจะสอนลูกฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบอ๋อลืม ลืมไป
สมัยก่อนแบบว่าเราไม่ได้มีตังค์เยอะอย่างเงี้ยเออแล้วเหมือนแบบว่า
แล้วทุกวันนี้
<laughs> แล้วก็ไม่ได้ค่อยได้ซื้อของเล่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วมันอยู่ไปสักพักหนึ่งช่วงหนึ่งก็มีเงินขึ้นมาแต่มันมีเด็กคนหนึ่งในบ้านนั้นได้ซื้อบาร์บี้ตลอดเวลา
เออใช่
ได้ซื้อบาร์บี้แบบพอจำได้ว่ามีเกือบทุกเดือนพอมาไปขอก็ไม่ได้แต่ทำไมจิ๋วได้บาร์บี้
อืม
ผมจะเล่าต่อคุณจบยังอ่ะอ่ะเล่าก่อน
ยังหนูยังไม่จบ แล้วพอโตมาพอก็เดินไปถามมาว่าเออทำไมตอนนั้นมาถึงซื้อบาร์บี้ให้จิ๋วมาก็บอกว่ามาอยากได้
แค่นั้นแหละ
แล้วคือซื้อบาร์บี้มาไม่ให้จิ๋วแกะนะเว้ย
ทุกตัวนะเราก็เด็กเนี่ยหรอไหมอุ้ยแม่ซื้อบาร์บี้ให้เราก็คิดว่าแม่เราซื้อให้เราด้วยความปรารถนา ซื้อมาอย่าแกะ
ทุกวันนี้ก็ไม่แกะเลย
ไม่แกะยังอยู่ในกล่องอย่างดีพอโตมาก็นึกได้แบบปอยว่าเขาไม่ได้ซื้อให้
ไม่เขาให้มึงเล่นแค่ตัวเดียวเว้ยแล้วตัวอื่น
สามมีสามตัวเป็นแก๊งเพื่อนกันโอ้หวีผมกันหัวล้าน ที่เหลืออยู่ในกล่องอย่างนี้โอเรียงสวยกันแบบเวลาจะเล่นต้องเอากล่องมาชนกัน สวัสดีจ้าเธอ
ขอเรื่องฟ้าขอเรื่องฟ้าอีกเรื่องตอนนั้นเหมือนอยู่กันบนรถเหมือนก้อมั้งที่เพิ่งขับรถเออแล้วเราก็คุยกันเรื่องก้อแบบฝึกขับรถอะไรเงี้ยป้าก็มาเลยเขาขับรถมาหลายปีเขาก็สอนเนี่ยเวลาเหยียบคันเร่งนะตรงนี้นะแต่เวลาแตะแบกนะ <laughs> จะพูดว่าแตะเบรกพูดว่าแตะแบก
เวลาแตะแบกนะตอนนี้ พวกเราอีกแล้ว แตะแบกแตะแบก
โอเคประมาณนี้ถ้าวันหนึ่งมีพ่อแม่เพิ่มก็จะมาเล่าเพิ่ม <laughs> มีพ่อแม่อยู่แค่นี้ก็อันนี้ก็เยอะแล้วครับ ใครที่อยากให้เล่าเรื่องอะไรก็บอกมาได้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
แชร์ได้แชร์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 แช
แชร์ได้แชร์แชร์ได้แชร์ได้แชร์แชร์ได้แชร์ได้แชร์แชร์ได้แชร์
ร์แชร์